สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง ต่างดาวผู้ดูแลสวน Keepers of the Garden โดย โดโลเลส แคนนอน EP ที่ 15 บทที่ 12 สายพันธุ์ต่างดาว หรือ Star Seed มันน่าอัศจรรย์มากที่ฉันถูกนำพามาสู่เรื่องราวเหล่านี้ บ่อยครั้งก็ผ่านทางคำพูดที่เป็นเพียงเรื่องบังเอิญเท่านั้น ไม่ต้องใช้อะไรมากนัก ก็สามารถจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นของฉันได้แล้ว แค่เพียงหยิบยกเอาบางเรื่องของสิ่งที่ถูกพูดขึ้นมา และขยายเพิ่มเติมจากตรงนั้น ประตูก็มักจะเปิดออกสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ ไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก เมื่อประตูถูกเปิดออกแล้ว มันก็นักนำไปสู่เส้นทางที่แปลกประหลาดและมหัศจรรย์มากขึ้น สิ่งนั้นคือเหตุการณ์บังเอิญที่นำไปสู่การค้นพบการเพาะเมล็ดพันธุ์โดยผู้คนจากดวงดาวอื่นบนโลกของเรา ฉันจะนำผู้อ่านไปสัมผัสประสบการณ์การผจญภัยของแนวคิดแปลกใหม่ อันนำไปสู่พื้นที่ที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง แม้ว่าแนวคิดอาจจะแปลกประหลาด แต่ภายใต้เรื่องราวทั้งหมดก็เหมือนมีเสียงแห่งความจริงที่แผ่วเบากระซิบอยู่ มันอาจจะ น่าจะ หรือเป็นไปได้ที่จะเป็นเรื่องจริงของจุดกำเนิดของเรา ฉันไม่อาจกล่าวอ้างว่ามันต้องใช่แน่ๆ แต่อย่างน้อยขอให้คุณจงอ่านต่อไปด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และปล่อยให้ความเป็นไปได้เล็กน้อย ที่อาจมีความจริงในเวอร์ชั่นนี้ที่มากกว่าที่เราจินตนาการได้ในความฝัน หรือจินตนาการที่บ้าที่สุดของเรา เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นระหว่างเซสชั่นหนึ่งที่ฟิลพูดจากระดับของ3หอคอยยอดแหลม ซึ่งเขาสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโลกได้ การเข้าถึงนี้สามารถทำได้ผ่านระบบการสื่อสารที่เขาพูดถึงเมื่อก่อนหน้านี้ เนื่องจากนี่คือดาวเคราะห์บ้านเกิดของเขา มันจึงเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับพลังงานนั้น และทำให้เขามีความสามารถที่ยอดเยี่ยมในการค้นหาบันทึกต่างๆ เราได้สำรวจและพยายามค้นหาคำตอบสำหรับความลึกลับของโลกอย่างต่อเนื่อง และเขาได้เอ่ยถึงเผ่าพันธุ์จากแอตแลนติส ทันใดนั้น ฉันก็นึกถึงคำถามที่เข้ามาในใจบ่อยครั้ง ฉันมักสงสัยเสมอว่าเชื้อชาติต่างๆมาจากไหนตั้งแต่แรก สีผิวสิ่งที่เราเรียกว่าดำ เหลือง แดงและขาว ทั้งหมดแตกต่างกันอย่างมาก แล้วต้นกำเนิดของพวกเขาคืออะไร เม็ดสีผิวและลักษณะทางกายภาพที่คุณอธิบายว่าเป็นเชื้อชาตินั้น เป็นกระบวนการของการวิวัฒนาการ เมื่อการเดินทางไม่ใช่สิ่งที่ทำได้อย่างง่ายดายในยุคสมัยแรกๆ ผู้คนกลุ่มหนึ่งจึงมีแนวโน้มที่จะตั้งถิ่นฐานในพื้นที่เดียวกันจากรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นรูปลักษณ์ภายนอกของพวกเขาจึงสะท้อนถึงสภาพแวดล้อมที่ได้ก่อตั้งถิ่นฐาน นี่คือวิธีที่เชื้อชาติต่างๆเกิดขึ้น มีเชื้อชาติมากมายที่โลกนี้เคยรู้จัก ผู้ที่มีผิวสีเขียวและผู้ที่มีผิวสีฟ้าตามคำศัพท์ทางโลกได้สูญพันธุ์หมดสิ้น พวกผิวสีเขียวคือชาวป่าที่อาศัยอยู่ในป่า อันเป็นพื้นที่สีเขียว ก็เลยปรับตัวให้มีผิวสีเขียวด้วย นี่ไม่ใช่คำตอบที่ฉันคาดหวังไว้อย่างแน่นอน คุณหมายถึงเหมือนกิ้งก่าที่จะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของมันหรือเปล่า ไม่ใช่ มันเป็นสีเขียวมาตั้งแต่เกิด และเป็นแบบนั้นมาเสมอ ผิวสีฟ้าก็เป็นสีฟ้าเหมือนเดิมตั้งแต่แรกเกิด นี่เป็นการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้น มีเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่มีผิวสีม่วงเช่นกัน สีเหล่านี้ยังสามารถเห็นได้ในมนุษย์ปัจจุบันในบางช่วงเวลา ผู้คนอาจกล่าวได้ว่า อิจฉาจนหน้าเขียว จากนั้นอาจเปลี่ยนเป็นเศร้าจนหน้าเป็นสีฟ้า หรืออาจเป็นโกรธจนหน้าเป็นสีม่วง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่สีเหล่านี้ถูกใช้กำหนดสีผิว คุณหมายถึงสิ่งเหล่านี้มีความเป็นไปได้ในการสร้างร่างกายภาพของเราขึ้นมางั้นเหรอ ถูกต้อง เผ่าพันธุ์เหล่านี้มีสีของเส้นขนที่ต่างกันด้วยหรือเปล่า ผู้ที่มีผิวสีเขียวมีเส้นขนสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งมีลักษณะเป็นคลื่น ส่วนที่มีผิวสีน้ำเงินจะมีเส้นขนสีอ่อนกว่า เกือบเป็นสีบรอนซ์และมีลักษณะตรง เผ่าพันธุ์สีม่วงมีเส้นขนสีแดงและเป็นลอนหยิกหยักศกน่าดูทีเดียว ใช่ สีเหล่านั้นแตกต่างจากที่เราเห็นในปัจจุบันมาก มีความเป็นไปได้ไหม ที่เผ่าพันธุ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันของเรา ในฐานะสิ่งที่เราเรียกว่าการถอยอดีตทางพันธุกรรม บางครั้งอาจพบข้อบกพร่องแต่กำเนิด ซึ่งจะปรากฏเป็นจุดสีม่วง หรือปื้นสีม่วง ที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงช่วงเวลานั้น ลองจินตนาการถึงคนที่มีร่างกายเต็มไปด้วยเม็ดสีดังกล่าว และคุณก็เป็นหนึ่งในเชื้อสายสีม่วง นั่นทำให้จินตนาการได้ง่ายขึ้นมาก ฉันเห็นสิ่งเหล่านี้ที่เราเรียกกันว่าปานแต่กำเนิด ใช่ มันเป็นสิ่งเตือนใจเล็กๆน้อยๆถึงครั้งก่อนในประวัติศาสตร์โลก แล้วสีเหล่านี้หายไปจากการผสมข้ามพันธุ์หรืออะไร ผ่านประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ พวกเขาแค่ไม่รอดก็แค่นั้น พวกเขาไม่ก้าวร้าวเหมือนคนอื่นๆ พวกเขามีธรรมชาติที่สุภาพมากกว่า และมีลักษณะเหมือนจิตวิญญาณ ไม่เหมือนกับร่างกายที่ก้าวร้าว นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุของการถูกทำลายล้างอย่างนั้นเหรอ สำหรับพวกเขาไม่ใช่การทำลายล้างแต่เป็นการสูญพันธุ์ คงจะไม่ถูกต้องหากจะกล่าวว่าเป็นการทำลายล้างคำนี้ไม่ใช่ความหมายที่ถูกต้อง แล้วเผ่าพันธุ์อื่นๆที่มีอยู่ในปัจจุบันคือเผ่าพันธุ์ที่รอดมาได้เหรอมีสีเหลืองสีแดงสีดำและสีขาวคอเคเชียน และสีน้ำตาลด้วย คุณรู้ไหมว่าเผ่าพันธุ์มีจุดกำเนิดที่ทวีปใด มีการเพาะเมล็ดพันธุ์ที่บริเวณแม่น้ำไนล์มันมีสภาวะที่เหมาะสมชีวิตได้รับการเพาะตรงจุดนั้นและได้รับการสนับสนุนให้เติบโตขึ้น นั่นคือรูปแบบชีวิตดั้งเดิมเซลล์รูปแบบชีวิตระดับเซลล์ซึ่งต่อมาได้พัฒนาขึ้นและเติบโตไปสู่รูปแบบที่ซับซ้อนมากขึ้น พัฒนาไปสู่สัตว์และร่างมนุษย์ทั้งหมดเหรอ ใช่ถูกต้อง งั้นเราจะพิจารณาว่านั่นคือแหล่งกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์แหล่งกำเนิดของชีวิตบนโลกได้ไหม พื้นที่นี้สามารถอธิบายไว้เป็นหนึ่งในหลายพื้นที่ พื้นที่โดยเฉพาะที่หนึ่งที่ใดไม่สามารถระบุว่าเป็นแหล่งกำเนิดได้เนื่องจากมีสถานที่หลายแห่งทั่วทั้งผิวของโลกซึ่งถูกเพาะเมล็ดพันธุ์พร้อมๆกัน คุณช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมเมื่อคุณใช้คำว่าเพาะเมล็ดพันธุ์มันฟังดูเหมือนมีคนหว่านเมล็ดพืชในสวนเลย คุณเข้าใจถูกแล้ว ไม่เห็นจะเข้าใจเมล็ดพันธุ์จะต้องมาจากที่ไหนสักแห่งสิ ใช่แล้วชีวิตจะเริ่มต้นมาจากที่ไหนหากไม่มีสิ่งมีชีวิตที่นี่ตั้งแต่แรกต้นกำเนิดจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง นักวิทยาศาสตร์และนักเทววิทยามีทฤษฎีมากมายเรื่องทำไมชีวิตถึงได้เกิดขึ้นคุณหมายความว่าในตอนแรกไม่มีเซลล์หรืออะไรเลยเหรอไม่มีทั้งต้นหญ้าพืชหรืออะไรเลยทุกอย่างเริ่มต้นมาจากการเพาะเมล็ดพันธุ์ใช่ไหม ถูกต้องจุดที่มีสิ่งแวดล้อมเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตคือจุดกำเนิดที่โลกได้ถูกกำหนดให้มีชีวิตขึ้นมา มีงานที่ต้องทำเพื่อนำพาชีวิตมาสู่โลกใบนี้และเหตุการณ์นี้ได้รับการบันทึกไว้เป็นอย่างดีและลงทะเบียนไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์ของจักรวาล ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ กำหนดให้มีชีวิตที่ว่าหมายถึงอะไร โลกถูกกำหนดให้เป็นดาวเคราะห์แห่งชีวิตซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่สามารถดำรงชีวิตได้มีความแตกต่างระหว่างดาวเคราะห์ที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตกับดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิต ถือเป็นการก้าวไปอีกขั้นในกระบวนการวิวัฒนาการของโลก ใครเป็นคนตัดสินใจว่าเมื่อใดถึงเวลาที่ต้องทำสิ่งเหล่านี้ มีทั้งฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายกายภาพที่ทำงานร่วมกันและประเมินจุดที่โลกจำต้องวิวัฒนาการต่อไป และหลังจากศึกษาสิ่งแวดล้อมแล้วพบว่ามันเอื้อต่อการดำรงชีวิตได้ดังนั้นชีวิตจึงถูกมอบให้กับโลกนี้และผมขอย้ำคำว่าถูกมอบให้ แล้วเซลล์ของพวกเรามาจากไหนกันฉันคิดว่ามันต้องมาจากที่ไหนสักแห่งตั้งแต่แรก พวกมันถูกนำมาจากดาวเคราะห์ดวงอื่น ซึ่งมีวิวัฒนาการระดับสูงอยู่แล้ว เนื่องจากในเวลาที่มีการกำหนดให้มีชีวิตเกิดขึ้นบนโลก มีดาวเคราะห์ที่มีประชากรอยู่จำนวนมากในจักรวาลนี้ ดังนั้นเซลล์ต่างๆ จึงถูกนำมาจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ คุณหมายถึงพวกมันถูกเพาะเลี้ยง คล้ายกับสภาพในห้องแลบใช่ไหม เป็นเหมือนสวนมากกว่า สวนที่มีการปลูกเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆ และได้รับการดูแลเอาใจใส่ และสนับสนุนอย่างอ่อนโยน แล้วพวกนี้ถูกส่งมาที่นี่ได้อย่างไร ผ่านทางยานอวกาศ นี่จะอธิบายว่าทำไมฉันถึงได้สงสัยว่าผู้คนจากต่างดาวคอยเฝ้าดูแลเราอยู่ใช่ไหม ถูกต้อง เพราะว่าเรายังอยู่ในระยะของการทำสวน และกำลังเข้าสู่ระยะของการเพาะเมล็ดพันธุ์ เพื่อพิจารณาว่าสวนพร้อมออกดอกผลแล้ว แล้วพวกเราจะผลิตผลไม้ได้ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ย นั่นถูกกำหนดโดยสวน ไม่มีใครบอกสวนหรอกนะว่าต้องให้ผลไม้อะไร พูดง่ายๆก็คือ สวนจะได้รับโอกาสในการเติบโตอย่างเพียงพอ ไม่มีข้อกำหนดที่ระบุว่าสวนนี้จะต้องเกิดผลนี้หรือผลนั้น เพราะประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่โลกเลือกเอง นี่คือจุดที่เจตจำนงเสรีเข้ามา คุณคิดว่าจะมีช่วงเวลาที่เราส่งต่อเมล็ดพันธุ์ พูดง่ายๆว่าเราจะส่งต่อเมล็ดพันธุ์ไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นบ้างไหม กำลังมีการเตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลานั้น ขณะที่เรากำลังพูดคุยกัน ก็มีการเตรียมการอยู่ ทางสวนนั้นพร้อมสำหรับการผลิต ฉันกำลังคิดไปถึงการสำรวจอวกาศของเรา และฉันสงสัยว่านี่จะใช่สิ่งที่เขาหมายถึงหรือเปล่าหนอ ที่เราจะพยายามสร้างสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่น ในระบบสุริยะของเรา คุณหมายถึงมีคนบนโลกกำลังทดลองด้วยสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า มีทั้งระดับร่างกายและจิตวิญญาณ อย่างไรก็ตาม งานส่วนใหญ่มองไม่เห็นบนโลกนี้ คงมีคนจำนวนมากที่จะมีความคิดเห็นที่รุนแรงเกี่ยวกับเรื่องนั้นจริงๆ งานนี้ดำเนินการโดยองค์การนาซาหรือนักวิทยาศาสตร์อวกาศอื่นๆหรือไม่ เราพูดถึงการเพาะเมล็ดพันธุ์ฝ่ายวิญญาณเช่นกัน การเพาะเมล็ดพันธุ์คือการนำแสงสว่างมาสู่โลก ความรู้ไม่จำเป็นต้องเป็นการส่งต่อทางกายภาพก็ได้ การมอบความรู้แจ้งของแต่ละบุคคลก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทั้งหมดนี้ แต่คุณคิดว่ามีนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเพาะเมล็ดพันธุ์บนดาวเคราะห์ดวงอื่นในแง่กายภาพด้วยหรือไม่ มีคนที่ชื่นชอบแนวคิดเรื่องการตั้งอาณานิคมบนดาวเคราะห์ดวงอื่นด้วย และยังมีผู้ที่กำลังวางแผนและออกแบบเพื่อบรรลุความสำเร็จดังกล่าวอยู่ในขณะนี้ พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มากก็น้อยไปกว่าพวกเราที่อยู่ในห้องนี้ งานของเราทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกัน คุณรู้ไหมว่าพวกเขามีดาวเคราะห์ดวงไหนอยู่ในใจและอยากทดลองใช้มัน เนื่องจากเทคโนโลยีของดาวเคราะห์ที่มีให้เลือก จึงมีการพิจารณาดูดาวเคราะห์สองดวงในเวลานี้ ดวงหนึ่งคือดวงจันทร์ ซึ่งถ้าพูดตามเทคนิคแล้วไม่ใช่ดาวเคราะห์ แต่กำลังได้รับการพิจารณาให้สำหรับการสร้างประชากร ดาวอังคารก็ได้รับการพิจารณาอย่างจริงจังสำหรับการตั้งอาณานิคม แต่ติดข้อจำกัดทางเทคนิคของเทคโนโลยีของมนุษย์ในขณะนี้ ดาวเหล่านั้นเป็นทางเลือกเดียวที่เป็นไปได้ในเวลานี้ ฉันเดาว่าด้วยการตั้งอาณานิคม พวกเขาเลยจำต้องเพาะเมล็ดพันธุ์เพื่อให้มีอาหารในการดำรงชีพอยู่ได้ นั่นคือสิ่งที่คุณหมายถึงใช่ไหม หรือการเพาะเมล็ดเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตตามที่เรารู้จักกัน นี่เป็นก้าวแรกที่ทารกใช้เพื่อออกเดินในเส้นทางสู่วัยผู้ใหญ่ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงก้าวแรก หรือความพยายามที่ไร้ประโยชน์ และยังไม่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทาง เพราะยังไม่มีการออกเดินเลยด้วยซ้ำ มันจะเกิดขึ้นสักวันหนึ่งเช่นเดียวกับที่เกิดบนโลกของเราหรือเปล่า ถูกต้อง แล้วดาวศุกร์ล่ะ ฉันเชื่อว่ามันมีขนาดพอๆกับดาวอังคาร เมื่อเทคโนโลยีถึงระดับที่เหมาะสม ดาวเคราะห์เหล่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องได้รับการพิจารณาอีกแล้ว เพราะคุณจะสามารถเดินทางไปยังกาแล็กซี่อื่น ซึ่งมีดาวเคราะห์ที่น่าอยู่อาศัยมากกว่าที่มีอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลนี้ คุณบอกว่าดวงจันทร์ไม่ใช่ดาวเคราะห์ นั่นเป็นเรื่องจริงเลย แล้วคุณรู้อะไรเกี่ยวกับดวงจันทร์บ้าง อยากจะถามอะไรหรือ ก็เป็นคำถามที่เกี่ยวกับต้นกำเนิดของมัน ดวงจันทร์ถูกฉีกออกมาจากโลกระหว่างการชนกับดาวที่หลงเข้ามา มันเป็นช่วงของการหลอมละลายระหว่างวิวัฒนาการของโลก และมันก็ถูกดึงออกจากมวลของโลกด้วยแรงโน้มถ่วงจากดาวที่ผ่านไป ดวงจันทร์เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่บ้างไหม ไม่ เพราะมันไม่เคยมีบรรยากาศที่เอื้ออำนวยมาก่อน วัตถุที่ถูกสร้างขึ้นขณะที่แยกตัวออกจากโลก ไม่เอื้อต่อการดำรงชีวิต ซึ่งไม่ได้หมายความว่าก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตมาเยือนเลย ดังที่เราสามารถยืนยันได้ด้วยความสำเร็จของมนุษย์เอง ฉันเคยได้ยินมาว่ามนุษย์ต่างดาวอาจมีฐานอยู่ที่นั่นครั้งหนึ่ง พวกเขาถูกรับรู้อยู่ว่าอยู่บนพื้นผิว ใช่แล้ว พวกเขาไม่ได้มีฐานอยู่ที่นั่น แต่จะไปเยือน จะเรียกว่ามันเป็นพื้นที่พักผ่อนที่สะดวกสบายก็ได้ มีคนอ้างว่าสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆบนดวงจันทร์ ผ่านทางกล้องโทรทัศน์ที่ดูเหมือนวัตถุที่ถูกสร้างขึ้นมา คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นบ้าง ก็เป็นแค่คำกล่าวอ้าง นอกเหนือจากสิ่งของที่ถูกทิ้งไว้โดยโครงการอวกาศของประเทศนี้แล้ว ไม่มีหลักฐานทางกายภาพของการมาเยือนก่อนหน้านั้นเลย และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะร่องรอยใดๆก็ตาม ได้ถูกลบเลือนออกอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้มีหลักฐานของการปรากฏตัวของผู้ที่มาเยี่ยมคนก่อนทั้งสิ้น สำหรับสิ่งนี้จะเป็นการค้นพบที่กระทบกระเทือนจิตใจต่อโลก หากมีขยะเหลืออยู่บนดวงจันทร์จากผู้ที่มาเยือนจากดาวเคราะห์ดวงอื่น งั้นที่ผู้คนอ้างว่าเห็นก็เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือโครงสร้างทางธรรมชาติงั้นเหรอ ถูกต้อง ตอนนี้มีมนุษย์ต่างดาวที่ใช้ดวงจันทร์ในลักษณะนี้บ้างไหม ยังมีการมาเยี่ยมเยียนเป็นบางครั้งบางคราว แต่ไม่มากเท่าครั้งก่อน แต่เป็นในลักษณะที่แตกต่างกันไป คุณคิดว่าโลกจะไปตั้งอาณานิคมบนดวงจันทร์ หรือมีฐานอยู่ที่นั่นในอนาคตไหม นั่นเป็นไปได้ เป็นไปได้มากทีเดียว เซสชันนี้เปิดช่องทางความคิดที่น่าสนใจมาก นักวิทยาศาสตร์ของเราพยายามสำรวจอวกาศมานานมากแล้ว ฉันคิดว่ามันไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขากำลังคิดถึงความเป็นไปได้ในการสร้างสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ที่แห้งแล้ง เมื่อใดและหากสิ่งนี้ประสบความสำเร็จได้ ที่ไหนสักแห่งในความมืดมนของเวลาอนาคต สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นจะถือว่าเราเป็นพระเจ้าของพวกเขา หรือเป็นผู้สร้างของพวกเขาด้วย เหตุใดความคิดที่ว่าอาจมีสิ่งนี้เกิดขึ้นบนโลกในอดีตอันไกลโพ้น ถึงได้ดูแปลกประหลาดมากนัก ฉันคิดว่าแนวคิดทั้งหมดน่าสนใจ แต่ตอนนั้นฉันไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญทั้งหมดของสิ่งที่ฟิลกำลังบอกฉันเลย มันเป็นเพียงอีกหัวข้อหนึ่งที่ส่งผ่านมาจาก3หอคอยยอดแหลม ฉันไม่ได้วางแผนที่จะติดตามเรื่องนี้ต่อไป แต่พลังงานบางอย่าง หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการเรียกพวกเขา ที่กำกับการถ่ายทอดข้อมูลนี้กลับมีแนวคิดแบบอื่น พวกเขาตั้งใจว่า ถึงเวลาที่เรื่องราวทั้งหมดจะเผยตัวออกมาได้แล้ว จบ EP ที่ 15 อย่าลืมกลับมาติดตาม EP ที่ 16 ได้ใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ อ้อสำหรับท่านที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ